สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้อง วันศุกร์นะครับมื้อนี้พาเจ้าเมษาออกมาเล่นนะครับพี่น้องหลังจากที่พักมื้อนึงนะครับ เมื่อวานเนี่ยเจ้าล่อไปโอ้เหนียวครับพี่น้องนะครับ วันนี้เลยพาเจ้าเมษามาครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันว่าสิล่าแต้มที่7ได้บ่ครับผม เจ้าเมษานะครับนกฝึกลูก75นะครับตัวนี้เห็นไหมมีเสือกผูกขาอยู่ครับเคยเป็นฝึกนกดินมาก่อนนะครับ พี่น้องเอา จังหวะกันครับผม บินไปแล้วพี่น้อง ไปจับอยู่สายไฟไกลๆพุ่นครับ เดี๋ยวจังรอดูน้ำกันครับผม มีนก อยู่ข้างล่างตัวหนึ่งแล้วก็ มาหอมอยู่ทางบนอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เอารอลุ้นว่ามันสิมันบ่ครับมื้อนี้ครับ พูนพี่น้องนกป่าอยู่ไกลๆพุ่นครับอยู่เสาอีกต้นหนึ่ง กาดที่เขายากอยู่พี่น้องนี่ ต่างคนต่างเงียบนะครับมันเหียกใส่กันโดนแล้วนะครับ แต่จังน้อยยังสิเปลี่ยนค้อนใส่พี่น้องแล้วรอเบิ่งก่อนครับ